สวัสดีแฟนๆทุกคนค่ะ เรียกได้ว่าฮอตจนฉุดไม่อยู่เลยนะคะสำหรับสาวลิซ่า ลาลิสา BLINK ที่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงลาลิสาออกมาให้แฟนๆได้ชมกัน ตอนนี้นะคะผ่านไปแค่หนึ่งสัปดาห์นิดๆ ยอดวิวค่ะเตรียมทะยานสู่ สองร้อย ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ปรบมือและก็ดีใจให้กับสาวลิซ่าด้วยจริงๆเลยนะคะ แต่ในความปังค่ะก็เกิดเป็นกระแสดราม่าไปทั่วโลกค่ะสำหรับตารางการโปรโมทของ YG Entertainment ที่จัดให้สาวลิซ่าซึ่งชาว BLINK ทุกคนนะคะต่างก็ลงความเห็นว่ามันน้อยเกินไปหรือเปล่า ไม่เพียงแค่ชาว BLINK ในไทยค่ะ แต่งานนี้นะคะ รวมไปถึงชาว BLINK ทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะมองว่าสาวลิซ่าเป็นตัวทำเงินทำรายได้ให้ YG แต่ทำไมตารางการโปรโมทมันถึงน้อยนิดเพียงนี้เทียบกับการโปรโมทโซโล่เดี่ยวของสมาชิกคนอื่นๆในวง BLINK ไม่ได้เลย ซึ่งบางคนนะคะต่างก็ตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นเพราะชาตินิยมหรือเปล่า งานนี้แฟน BLINK ทุกคนค่ะทั่วโลกเลยค่ะเลยพร้อมใจกันเรียกร้อง YG ด้วยข้อความทั่วโลกโซเชียลว่า more promotion for Lisa